เขาเอาหมองนี่ได้นี่ เขาเอาหมองนี่ได้มื้อนั้นนะ
มันมีหญ้า
มันเป็นอย่างมันเป็นอันมันเป็นขาวขาว เป็นขาวขาวแล้วก็
หาอย่างเนาะ
หาเห็ด พาคุณยูโรหาเห็ด
ไปนี่ไงให้ได้ละเอาไม่ใช่หิน
ก้อนหิน ก้อนหิน
จ่าดีใจ อุ้ยพี่เหยียบเห็ดหรือเปล่า
เนี่ย
บอแมนบอแมน มันละเป็นขาวขาว
เอา รถไถมารถไถมา
ขาวขาว ฮะ
ฮะเป็นอย่างลูก
อยากเห็น
ไม่มีหรอกฝนมันตก
กินนะบอกกระไดดอกแต่ว่าอยากเห็นเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็กินแล้วแกงเห็ดละโงก
น้ำมันนอง
นี่
นี่คุณยูโร
ไหน
จริง อุ้ยมันยังน้อยอยู่ อ้าวนั่นไง
อ้าวอีหลี อ้าวแมนอีหลีได้นั่น
คุ้มเลย
อุ้ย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 
อุ้ยขาวจั๊วะเลย
อืม
อุ้ยกินสักหน่วยแล้วนะ
เอาไปเลย
เฮ้อ
เออปลูกไว้ที่บ้านพี่บ้างสิ
เนาะปลูกได้
ปลูกได้
เดี๋ยวจะเอาดินมา
ไม่ตักไปหมดเลยตักไปหมดเลย
ดินทางนี้ ไปหาถุงมาใส่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตักแบบนั้นตักเอาแบบว่าเอาแบบกว้างๆไปเลย
อุ้ยนี่อุ้ยดูสิ
ไปเอาถุงไปเอาถุงไปเอาถุง
เฮ้ย
เอาถุงให้ป้าดา
มาใส่
จ้าเดี๋ยวเอาถุงมาให้
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาไปปลูกเอาไปปลูก เดี๋ยวเอาถุงมาให้นะ
เดี๋ยวจะพูดอะไรแล้วลืม พี่ คุณลุงใช้อะไรเนี่ยใช้ไลน์เหรอ เพราะว่าต้อง เพราะว่าเมมเบอร์ใช้เบอร์เมืองนอกเนาะ เพราะว่าเมืองไทยพี่จะเปลี่ยนเบอร์บ่อย มาทีก็เปลี่ยนทีไม่อยากจะเป็นนั้น
เป็นไงเจอยัง
เจอแล้วจะเอาถุงมาใส่เอาเชื้อเห็ดไปวางไว้ที่นา
พี่ก็เก่งนะพี่
โอ้ยคือเอ้ามีแล้วนี่
มีแล้วนี่ไง
เฮ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วโอ้โห ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาถุงนี้มาขอเบอร์
ไหน
เนี่ย
อันนี้เอาไปให้ป้าแตน มันโมเป็นของห้อย
ใส่ใบตองก่อนใส่ใบตองก่อนเดี๋ยวเขาเอาถุงมาใส่อีกทีนึง
อุ้ย ว้ายว้ายว้าย
อุ้ย
ว้าย
โอ้ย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 
แถวนี้เยอะมากเลยนะ
โอ้เยอะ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 
อุ้ยนั่นแหละ พี่ต้อง
โอ
ตักเอาไป
้ยเชื้อมันมีเยอะนะเชื้อมันมีเยอะนี่
เอาถุงมาเอาถุงมา อุ้ยนี่
เดี๋ยวเอาเสียมาเสียมา
มันแตกเหือบแล้ว
ไปเร็วดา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 เร็ว
เอานี้แหละ เอานี้แหละมา
เอานั่นเหรอ
เอาที่มาลอง
เออ ไม่ได้นะเรามีอีกเด้
มา
เออเชื้อมันเร็ว
อันนี้
ตั้งขาก่อน
เท่านี้นะคะ
แล้วนั่นอะไรโอ้โห YouTube ตั้งขาก่อน
แล้วทีนี้ทำยังไงคะ
เสีย
มาเอา
ที่ทำไม่เป็น
ตักใส่
เอา เออเอา
ตักใส่
มันมีอีกมันมีอีก
ตักลึกๆนั่นแหละ
ครับ
อ้าขาวจั๊วเลยโอ
โอ้ตายแล้ว
เอาจั่วเลย
้ยพี
โอ้ตายแล้ว
่ ตายแล้วตักตื้นเกินไป
มันจะเน่าไหมอ่ะอย่างนี้มันจะเน่าไหม
เน่าถ้าอันนี้เนี่ยมันเน่า
ไม่พูดถึงว่า
อ้าวเขาบอกไม่มี
เชื่อ
ไม่หรอก
เอาไป
ติดต่อ
เอาไปทั้งดินเลย
ลึกเลย
เอาไป
เดี๋ยวก็
วางไว้แล้วก็พี่อย่าถมลึกนะ
0662
อืม
ถ้าถมลึกมันจะเน่า
8559จ้ะไม่รหัสเมืองไทย
นี่ตรงที่ค่อยว่ามัน มันมีเชื้ออยู่เดี๋ยวมันก็ออก
ตัดศูนย์ออกใส่ 85597092โอเคค่ะเพราะว่าพี่โทรพี่ใช้เบอร์เมืองนอกไม่มี
นี่เชื้อราของมันเม็ดเล็กๆน่ะ เอาไปหมดเลย
พอแล้วได้แล้วแค่นี้
ได้แล้วเนาะพอแล้วเนาะ
ไลน์ค่ะพี่มีไลน์แต่พี่ใช้ไม่เป็น
อืม
นี่ ขาวๆนี่ก็ใช่หมดเลยนะอ้ายโอ้โห แล้วจะตักแบบนี้ตักแบบนี้นี่แถวนี้ก็ใช่หมดเลยนะ โอ้ย นี่ขาวๆเต็มหมดเลย เอาไปมันก็จะออกตอนนี้เอาไปมันก็จะออกตัวนี้พี่
โอ้ยตื่นเต้นกันใหญ่โอ้โหเชื้อเยอะเยอะ
ตื่นเต้นเพราะว่ามันเยอะมาก
ป้าเชื้อเยอะมากเลย
ขาวเต็มไปหมดเลย
โอ้ยนี่แหละเชื้อมันนี่
ไปมันก็
โอ้โห
จะโตเลยนะ
เราจะมีถุงไหมยาชีเอาถุงมาให้พี่ยูโรแน่
เดี๋ยวค่อยไปหาให้
เอาถุงมาเซอร์เฮ็ดแน่
มันกำลังออกขาวเต็มเลยนะ
ถุง
นึกว่าจะสองต้นพูนอยู่โอ้ยยังไม่หมดเลย
ไม่ดิ นี่
เออ
ว้าย
ใหญ่มาก
โอ้โหยิ่งตักไปก็ยิ่งเจอ โอ้โห
ใช่
ยิ่งขุดไปก็ยิ่งเจอนี่ขาวเต็มหมดเลย
มันอยู่ลึกเนาะ
เป็นลาย นึกว่าจะลายใส่ยาชี เอาเครื่องยาชีแล้วไปเฮ็ดลาย
นี่ยิ่งขุดไปก็ยิ่งเยอะ
พอเฮ็ดบ่เป็นแล้วว่าเอาเจ้านี่
อีก
เอา
อืม
เจ้า
โอ้ย
เอาไปถ่ายแล้วมา เอาเครื่องยาชีแล้วไปเฮ็ดใส่ก็
เสียดายนะพี่ต้องเอาไปกินนะดอกนี้นะ
แล้วค่อยส่งเพิ่มเพื่อน
อืม
นี่มันดอกใหญ่แล้วนี่
มา
ขาวจั๊วะเลยพี่ อันนั้นอยาก
เออตักเป็นแผ่นเลยมันกินเยอะแยะแล้วมี
กินเยอะแยะแล้วเหรอ
เยอะแยะแล้วให้กินอ่ะ
เอาไปปลูกเอาไปปลูก อ้าว
โอ้ my god
เอาใส่ถุงนะใส่ถุงคุณยูโรจะใส่ถุงเลยนะใส่ถุงนะ
เออเอาใส่ถุงแล้วก็ห่อมานี่ก่อน
เอาใส่ถุงโลดนะ
มันอยู่ลึกไง มัน ขึ้นไม่ออกเดี๋ยวสิดิ
โอ้มันก็มี
บ่มันจะออกอีกมันหลาย
มันยังมีเยอะ ด ขาวเต็มอยู่เลย
เอาเสื้อถุงเสื้อถุงเสื้อถุง เสื้อถุงเลย
ใส่ถุงนะกลัวมันเน่าต้องรีบเอาไปวางเลยนะต้องรีบเอาไปฝังเลยนะนี่นี่นี่ เม็ดเล็กมันนะ
มันบะเนาดอกแต่เลยมันขี้ดิน
โอ้ยฝ่าเอาไปว่างฝ่าเอาไปฝัง ว้าว เต็มไปหมดเลย
อืม
ป๋อ
เออ
หน่วยใหญ่
มันได้มาเตกมันได้มาเตกยับออกมา
โอป้า
ยับออกมายับออกมายับออกมา
ป้า โอ
มันสิ้ลามไปถึงปากซอยพุ่นได้นี่
หน่วยหลงหลง
มันสิไปถึงปากซอยตักเอาตักเอา
คุณแม่ไอ้ว้า
ป้า ตักไปก็ยิ่งเจอ
ตายแล้วพอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว
มาแล้ว โอ้โห
มันจะเอาไม่หมดแล้วนี่
โอ
โอ้
เอาเต็งใส่เอาใส่ใส่
ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนแล้วบัดนี้
เดี๋ยว พี่ก็ไปฝังใส่ต้นยางนาพี่สิ
เอาไปฝังใส่ในหน้านั่นแหละ เอามาหุบเสื้อปะดา หุบเสื้อหุบเสื้อ
โอ้ยประดามันหลุด
โอ้ยเจ้าอย่าให้มันร้อนหลาย
พี่ ใส่ทั้งใบตองน่ะนะ
เออใส่ทั้งใบตองเลย
มันอ่อนไง
อืมอืม
เออมันออก มา
อืม
แล้วก็จะไปเป็นกอเป็นกอนะพี่ก็
ประดาเอาใส่สิ
อ่ะเดี๋ยว
มันไม่ไหวแล้ว
จับตรงนี้ จับตรงนี้มาเดี๋ยวเขาจะใส่ให้ แล้วก็จะเอาไปเป็นกองเลย อันนี้ก็หลุมหนึ่งต้นหนึ่ง
เอาไปคุดขุมคุดขุมแล้วก็ปุ
เออ พุดคุมแล้วก็พุเดี๋ยวไม่ต้อง
ขุดตื้นๆเนาะ
อืม
ตื้นๆไม่ต้องลึกมาก
เดี๋ยวป้าทำเอง
อืม
ฮะ
ป้าทำ
เนี่ยมันยังมีต่อนะมันมี
เต็มถุงเลยพี่น้อง
ยังมีแต่
ต่อยาวไปหมดเลยนะแอน
อุ้ย
พี่ยูโร
เออมัน
เอาแล้ว
พอแล้ว
ถึงทาง
พุดไม่
พอแล้วพอแล้ว
คุณแล้ว
ดิ
เหนื่อยแล้ว
ก็ค่อยบอกแล้วว่าค่อยขุดให้มันออก
อุ้ยบอกว่าเหนื่อยแล้ว
เนี่ย
เออเร็วเร็วเร็ว
ค่อยขุดแล้วมันก็ออกจริงๆเออเดี๋ยว
ยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเจอไม่เอาขี้เกียจเหนื่อยแล้ว
อ่า
ค่อยหาดูสิ
เนี่ยมันต้องมีแล้วเนี่ยมีต่อไปเลยเนี่ย
เออเพราะว่าค่อยขุดวันนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่อยขุดวันนั้นน่ะค่อยก็ว่าอยู่ว่าขุดแล้วมันจะออกมันดิน
อ้าวโอ
โอ้ยสมัยแต่
ชุ่ม
้สลาดเลยป้าดาเนี่ย
ก่อนตรงนี้มันจะเป็นเห็ดละโงกด้วยไง
เออ
สลาด
นี่มัน
สลาดเห็นนะยาย
<laughs> เอาไว้เดี๋ยวมันจะออก
ไปมาเมื่อวานนี่ก็หาบมา
อันนี้ก็มาคุด
มื้อนี้ก็มาขุดต่อนะยายเนาะ
อันนี้ของมากเออ
ยาย
ยายเอ้ย
ยายเอ้ยยาย
ยาย
ของมากแล้วก็ตื่นเต้นเดี๋ยวถมไว้ก่อนถมไว้ก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่า
ถูกไหม
ถมไว้ถม
อาชีกกอกด้วยนะคะ
เดี๋ยวมันออกอีกเยอะเลย
ฝากถึง 8 นาทีด้วยนะ5 นาทีขึ้นด้วยนะคะ FC สวัสดีค่ะเออเออแมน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 
ดูดาดู เฮ้ย
แมน